โมเมนต์แม่ลูกจริงๆเลยนะครับ ยุ้ย จีรนันท์เจ้าตัวได้อัพรูปลง IG ถ่ายรูปคู่กับลูกสาวน้องพาวตะวัน เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์แม่ลูกที่น่ารักสุดๆเลยนะครับ ในส่วนของแคปชั่นแม่ยุ้ย จีรนันท์เองก็ยังให้แคปชั่นด้วยว่าใช่ค่ะ เธอเหมือนพ่อของเธอ ทุกวันฉันเหมือนเลี้ยงสามีของฉันตอนเด็ก แฮชแท็กพาวตะวัน แฮชแท็กน้องตะวันลูกพ่อทันแม่ยุ้ยก็คือเรียกได้ว่าน้องพาวตะวันมีความน่ารักสดใสสุดๆเลยนะครับ ในส่วนของคอมเมนต์เนี่ยก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสวยและหล่อหนูพาวตะวันได้มาเต็มๆ ตกหลุมรัก ใช่ค่ะ เหมือนคุณทันมากๆ น่ารักมากพี่ยุ้ย สวยเหมือนแม่ค่ะ ขอฟัดสักครั้งเด็กอะไรน่ารักชะมัดเลย ฮ่าฮ่าฮ่าแคปชั่น แม่ยุ้ยดูขาวเหมือนแม่นะ รักจัง แคปชั่นคุณแม่น่าเอ็นดู นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีคอมเมนต์จากเหล่าแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์อีกเยอะมากๆเลย เรียกได้ว่าโพสต์นี้ของยุ้ย จีรนันท์เป็นโมเมนต์แม่ลูกที่น่ารักจริงๆครับ อบอุ่นสุดๆ